สวัสดีครับต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ The Daily Dose โลกการเมืองสาระและความคิดเห็นในมุมมองที่แตกต่างทาง Voice TV มีหลายประเด็นนะครับในวันนี้แต่ว่าเริ่มด้วยการขอบคุณเพจ Facebook โปรดของผมนะครับเขาล้อเลียนผมในเชิงสนับสนุนและเอ็นดูนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยขอบคุณเขา เขาทำเพจตอนนั้นที่ผมพูดถึงเรื่อง woke นะฮะ แล้วผมก็พูดกวนประสาทบอกว่าผมไม่ต้องการมานั่งดีเบตกับใครเพราะเรื่องนี้ผมติดตามค่อนข้างเป๊ะผมดีเบตกับกล้องก็พอ ในประเด็นเรื่อง wokery แล้วก็ woke nonsense แล้วก็ wokeism เนี่ยนะฮะ สุดขั้ว progressive ซ้ายสุดโต่ง woke นะฮะปลื้ม without context นะฮะก็ล้อเลียนด้วยภาพ กวนประสาทแบบนี้นะครับผมชอบมากเลยนะฮะนี่เป็นเพจ Facebook ซึ่ง ติดตามผลงานของผมตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นรายการช่วงเช้าช่วงเย็น ปลื้ม without context นะครับแนะนำให้ติดตามเพจ Facebook นี้นะครับทำได้ดีมาก จนถึงทุกวันนี้ผมก็ยังไม่รู้จักเขานะครับผู้ซึ่งทำแต่ว่าเขาออกแบบภาพนิ่ง และภาพแคปชั่นเป็นกึ่งๆภาษาฝรั่งเศสแบบกวนประสาทได้ดีนะครับ สุดยอดครับปลื้ม without context นะครับแนะนำพูดถึงสุดยอดนะครับหนึ่งในนาฬิกาที่เราทุกคนชอบใส่ในสมัยวัยรุ่นเนี่ยเป็นนาฬิกาซึ่งมันไม่ใช่นาฬิกาหรูหราแบบ Rolex Patek Philippe หรือ Richard Mille แต่ว่ามันเป็นนาฬิกา G-Shock คราวนี้ G-Shock เขามีรุ่นใหม่ซึ่ง มันก็อาจจะไม่ใหม่สักเท่าไหร่แล้วนะผมรอมาตั้งนานกว่าจะได้พูดถึง นั่นก็คือ G-Shock รุ่นซึ่งเป็น Steel ฮะ ว่ากันว่ามันเป็นรุ่นแรกผมเองผมไม่เชื่อนะผมเชื่อว่าก่อนหน้านี้มันก็มี G-Shock ซึ่ง ทำออกมาในสีรูปแบบนี้เหมือนเป็นเหล็ก มันเป็นไทเทเนียม steel หรือมันเป็นอะไรเนี่ยนะฮะแต่มันมีความเป็นนาฬิกาหรูมากขึ้นมันไม่ใช่แค่ทนทานแล้วก็ เท่ถ้าเกิดใส่แล้วเป็นวัยรุ่น แต่ว่ามันเป็น G-Shock รุ่น Steel ซึ่ง นะรุ่นแรกนะเขาบอกรุ่นแรกซึ่งมันเป็นแบบนี้นะครับ อย่างน้อยก็ว่ากันว่าเป็นรุ่นแรกนะครับนำมานำเสนอปกติผมจะนำเสนอนาฬิกาเฉพาะหรูๆแพงๆเรือนละเป็นล้านๆวันนี้เราไปตลาด mid market ธรรมดานะฮะ วันนี้มีหลายเรื่องซึ่งแนะนำกันนะครับบางเรื่องจะย้อนกลับไปในอดีตบางเรื่องจะพูดถึงสถานการณ์การเมืองในยุคปัจจุบัน สถานการณ์การเมืองในยุคปัจจุบันเนี่ยต้องอ่านบทความของ UnHerd ซึ่งพูดถึง Anarchy ruling over South Africa today ในยุค post apartheid เสร็จแล้วไม่ได้มีผู้นำทางการเมืองที่มีจริยธรรม เสร็จแล้วไม่มีคนซึ่งบริหารได้อย่างเป็นอย่าง เจคอบซูมาซึ่งถูกกล่าวหาว่ามีทุจริตคอร์รัปชัน เอื้อครอบครัวเอื้อพวกพ้องเอื้อตนเอง คือมันไม่มี Apartheid ก็ดี เสร็จแล้วปัญหาคือว่ามันเป็นพรรค African National Congress ที่มีทัศนะว่าการเหยียดคนขาว และนโยบายยึดที่ดินจากคนขาว และนโยบายบังคับ ให้บริษัทต่างๆ นานา ซึ่งจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์จะต้อง มีผู้ถือหุ้นส่วนใหญ่ต้องเป็นคนดำเท่านั้น นโยบายต่างๆ เหล่านี้ซึ่งเป็นการแทรกแซงกลไกตลาดเสรี และกลไกในการประกอบธุรกิจรวมถึงการ codify เข้าไปในทางกฎหมาย การเหยียดคนขาวในยุคหลัง Apartheid เนี่ย มันเป็นสิ่งที่เอาจริง ๆ แล้วเนี่ยนะฮะ ผมเชื่อว่าลึกๆนะ FW de Klerk นะอาจจะเคยจินตนาการไว้ ว่าทั้งหมดยุค Apartheid เนี่ยคนขาวจะโดนจัดหนักในแอฟริกาใต้ แต่มันเป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่าเนลสันมันเดลาไม่เคยวาดฝันไว้ว่ามันจะเป็นอะไรซึ่งมันเลวร้ายขนาดนี้ UnHerd.com เขียนเกี่ยวถึงความที่มันมีสภาวะไร้ระบบ ม็อบปกครอง ม็อบเคลื่อนไหว กฎกติกาต่างๆ เต็มไปด้วยการที่จะบังคับ ให้มันเป็นสิ่งที่ย้อนแย้งตรงกันข้ามกับอดีต เมื่อก่อนมีเขาเรียกว่าอะไรอะทรราชโดยเสียงข้างน้อย ปัจจุบันเป็นทรราชโดยเสียงข้างมาก ปัจจุบันใน ประเทศแอฟริกาใต้ซึ่งอยู่ใต้สุดของทวีปแอฟริกาเนี่ย ถ้าเกิดคุณเป็นคนขาวแล้วคุณถูกฆาตกรรม แล้วคุณอยู่ในย่านชนบท แล้วคุณเป็นยากคนยากคนจนเนี่ยนะฮะ เจ้าหน้าที่ตำรวจที่จะมาดำเนินคดีกับฆาตกรเนี่ยนะฮะคุณหาไม่ได้นะฮะ บ้านเนี่ยคุณถูกปล้นได้สบายๆ คุณต้องมีอาวุธเพื่อไว้ปกป้องป้องกันตนเอง รักษาสภาพแวดล้อมให้กับตนเองให้ มีความปลอดภัยเนี่ยไม่งั้นถึงเวลาเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่มาช่วย ชีวิตในแอฟริกาใต้ในยุคนี้เนี่ยนะเอาจริง ๆ แล้วในเชิงความปลอดภัยเนี่ย มันอาจจะดีไปกว่ายุค Apartheid ไม่มาก มันแย่ขนาดนั้นนะฮะ UnHerd.com ก็จะมีบทความซึ่งเล่าในเรื่องซึ่งบางทีเราคิดและคาดไม่ถึงว่ามันเกิดขึ้นจริง แต่มันเป็นเรื่องซึ่งเกิดขึ้นจริง จากยุค Apartheid ถึงยุคที่คนขาวโดนเหยียดในทวีปแอฟริกาใต้ ในประเทศแอฟริกาใต้นะครับ ซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของทวีปแอฟริกา เอาละไปดูดึกดำบรรพ์เลยดีกว่านะฮะ BBC รายงาน นี่เป็นข่าวเกี่ยวกับเรื่อง ไดโนเสาร์นะฮะคืองี้ผมเนี่ยต้องยอมรับกับท่านผู้ชม ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยผมสนใจเรื่องไดโนเสาร์มากขึ้น เพราะว่า หนึ่งในเป้าประสงค์ของรายการนี้คือให้รุ่นเด็กเนี่ยนะฮะเด็กๆเนี่ยนะฮะรุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ย Generation Alpha เนี่ยก็หันมาดูรายการนี้มากยิ่งขึ้น มันไม่ได้มีเฉพาะประเด็นทางการเมืองที่สำคัญมันเป็นประเด็นเรื่องวิทยาศาสตร์ที่สำคัญแล้ว BBC ไทยเขานำเสนอเรื่องนี้บ่อย แล้วเด็กๆชอบไดโนเสาร์ ผมก็เลยนำเสนอประเด็นเกี่ยวกับไดโนเสาร์ซึ่งมันไม่ได้มีนัยยะทางการเมืองอะไรนะฮะมันแค่เป็นนัยยะทางวิทยาศาสตร์ให้เด็กๆลูกหลานหันมาดูรายการนี้ พูดถึงไดโนเสาร์เนี่ย BBC ไทยเขารายงาน และข่าวนี้ก็น่าตื่นเต้น ไม่ใช่ไม่น่าตื่นเต้น น่าตื่นเต้น เขารายงานว่าอะไร เขารายงานว่าปรากฏว่า นักบรรพชีวินวิทยาที่อังกฤษเนี่ยนะฮะ เป็นทีมนะเขาขุดพบฟอสซิลนะซากสัตว์ดึกดำบรรพ์ ซึ่งมันเป็นฟอสซิลซากสัตว์ดึกดำบรรพ์ซึ่งเป็นสัตว์ทะเลโบราณในยุคจูราสสิกเขาค้นพบได้จำนวนมากถึงกว่า 180 ชิ้น โดยทั้งหมดอยู่ในสภาพสมบูรณ์ที่อังกฤษนะฮะ มีชิ้นหนึ่งเนี่ยเป็นของปลาซึ่งมีชื่อว่าแพ็กกี้คอมัส คราวนี้มันพูดถึงไดโนเสาร์บ่อยในยุคจูราสสิกแต่สิ่งที่เขาเจอในรอบนี้คือปลา แล้วแพ็กกี้คอมัสเนี่ยมันสูญพันธุ์ไปแล้วนะฮะแต่ว่ามันยังคงมีอวัยวะที่เป็นเนื้อเยื่อหลงเหลืออยู่เกือบครบถ้วนแบบ3มิติ ที่เจอซากสัตว์ฟอสซิลในรอบนี้เนี่ยเป็นสัตว์ทะเลเป็นปลาที่สูญพันธุ์ไปแล้ว แล้วเจอแบบครบเลยฮะ180 ชิ้น ฟอสซิลจำนวนมากดังกล่าวถูกขุดพบที่ด้านหลังคอกวัวในฟาร์มแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่บริเวณรอบนอกของหมู่บ้านในอังกฤษ ซึ่งมีชื่อว่าหมู่บ้านคอตส์วอลด์ ซึ่งดังนะฮะคอตส์วอลด์เนี่ยสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมในมณฑล ลอสเตอร์เชียร์ซึ่งเขาพบซากปลาแล้วก็หมึกโบราณฮะปลาหมึกโบราณฮะ แล้วก็หอยแอมโมไนต์เนี่ยรวมทั้งสัตว์เลื้อยคลานทะเลตัวยักษ์ยักษ์ อย่างอิกโทซอร์ อันนี้ยุคจูราสสิกนะครับซึ่งเคยมีไดโนเสาร์ด้วยยุคนู้น ซึ่งทั้งหมดเคยมีชีวิตอยู่ในสมัย โทราเซียน หรือตอนต้นของยุคจูราสสิกราว 183 ถึง 174 ล้านปีก่อน ดร.เนเวล ฮอลลิงเวิร์ธนะครับจากมหาวิทยาลัยเบอร์มิงแฮมนำทีมขุดค้นในครั้งนี้เพราะว่าปลาเพคคิคอมัสเนี่ย เป็นปลาจำพวกที่มีก้านครีบชนิดหนึ่งที่สูญพันธุ์ไปแล้วแต่ฟอสซิลของมันมีลักษณะเป็น3มิติถือว่าโดดเด่นและแตกต่างจากฟอสซิลทั่วไปที่มักจะอยู่ในสภาพ ที่เป็นแบนราบส่วนอวัยวะที่เป็นเนื้อเยื่ออ่อนก็ถูกเก็บรักษาไว้อย่างดีรวมทั้งลูกตา กระดูกเบ้าตาไปจนถึงเกล็ดและก้างเล็กๆด้วย โครงสร้างหูชั้นในคือมีหมดนะฮะมีหมด นอกเหนือไปจากนั้นนะครับดีนโลแม็กซึ่งเป็นนักวิจัยรับเชิญของมหาวิทยาลัยแมนเชสเตอร์ เขาบอกว่าการที่ฟอสซิลปลายุคจูราสสิกอยู่ในสภาพดีเยี่ยมอย่างเหลือเชื่อนั้นเป็นเพราะซากปลาจมลงสู่ก้นทะเลอย่างรวดเร็วหลังจากที่มันตายลง โดยที่พื้นทะเลในแถบนั้นเนี่ย น่าจะไม่มีสัตว์ชนิด ที่ชอบคุ้ยเขี่ยกินซากอยู่เลยคือตอนนั้นทุกอย่างมันสูญพันธุ์เร็วได้ไงในยุค ตอนท้ายยุคจูราสสิกใช่ไหมฮะหรือหลังจากนั้นนะตอนที่ไดโนเสาร์มันตายสูญพันธุ์เนี่ยนะฮะอุกกาบาตชนโลกเนี่ย ทำให้ซากถูกฝังลงในชั้นตะกอนก้นทะเลได้อย่างรวดเร็วเหมือนถูกผนึกไว้อย่างดี จนเกิดการแทนที่ของแร่ธาตุจากสิ่งแวดล้อมเข้าไปในตัวปลาและกลายเป็นฟอสซิลในที่สุด การค้นพบที่คาดไม่ถึงครั้งนี้นับว่ามีความสำคัญอย่างยิ่ง โดยเราจะสามารถนำตัวอย่างฟอสซิลชุดนี้ไปเปรียบเทียบกับฟอสซิลสัตว์ทะเลจากยุคเดียวกันได้ ซึ่งถูกพบในสถานที่หลายแห่งทั่วยุโรปและทวีปอเมริกา ซึ่งจะช่วยเพิ่มพูนความรู้เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตในช่วงต้นของยุคจูราสสิกให้มากขึ้นนะฮะ สัตว์หลายประเภทที่เจอในรอบนี้ที่อังกฤษเอาจริงก็สูญไปพร้อมๆกับไดโนเสาร์ด้วยนะฮะ ในช่วงท้ายๆของยุคนั้น เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมานะครับยังมีอีกหลายประเด็นนะครับนี่คือรายการ The Daily Dose โลกการเมืองฮะทาง Voice TV
ทูน่าหยองตราบังแบ บังคัดเลือกทูน่าคุณภาพสูงที่ดีที่สุดจากแหล่งทะเลน้ำลึก แบกส่งเข้ากระบวนการผลิตอย่างพิถีพิถัน การันตีความหอมกรุ่นของปลาทูน่าแท้ 100% อาหารสุขภาพรูปแบบใหม่สะดวกอร่อยสะอาดทานเพลินได้ประโยชน์จากปลาทะเลมีไขมันดีและโอเมก้า 369 ขนาด 40 กรัมราคา 99 บาท ไขมันต่ำแต่โปรตีนสูงบัง confirm สั่งซื้อได้ที่ 021148114 หรือผ่านเว็บไซต์ voicetv.shop ตลอด 24 ชั่วโมง
กล่องสินค้าพรีเมียมครบด้วยของใช้และของกินจาก Voice Plaza สินค้าคุณภาพที่เราตั้งใจผลิตและคัดสรรมาอย่างดี ส่งตรงถึงบ้านคุณ ในราคาสุดพิเศษ มีให้เลือก 2 ราคา 3,500 บาท และ 5,000 บาท รับประกันครบจบในกล่องเดียว สั่งซื้อสินค้าได้ทาง voicetv.shop หรือโทร 02 114 8114
Voice Soaps สบู่ที่ออกแบบมาเพื่อการดูแลผิวของคุณโดยเฉพาะ พร้อมกลิ่นหอมสดชื่นที่เป็นเอกลักษณ์ Lighting up your skin ดูแลผิวให้ขาวกระจ่างใส ลดเลือนริ้วรอยจุดด่างดำ เพิ่มความชุ่มชื่นให้ผิวขาวใสเปล่งประกาย Killing Germ Softly สูตรแอนตี้แบคทีเรีย ขจัดทุกสิ่งสกปรก พร้อมทั้งแบคทีเรียจากทุกการสัมผัส ยิ่งฟอกเท่าไหร่ ยิ่งสะอาดปลอดภัยมากขึ้นเท่านั้น Rubbing with Care สูตรอ่อนโยนต่อผิวแพ้ง่าย ไม่ทำอันตรายต่อผู้ที่มีผิวบอบบาง และยังขจัดคราบสกปรก ช่วยให้ผิวนุ่มชุ่มชื่นได้ในทุกการฟอก ขนาด 120 กรัม ชิ้นละ 129 บาท พิเศษ 3 ก้อน 285 บาท สนใจสั่งซื้อสินค้าได้แล้ววันนี้ที่ Voice Plaza shop.voicetv.co.th
ผลิตภัณฑ์น้ำยาล้างจาน Voice Dishwashing Liquid กลิ่นกุหลาบเจเรเนียม สูตรธรรมชาติ อ่อนโยนต่อผิวหนัง ล้างออกง่าย ไร้สารตกค้าง มาตรฐาน Eco Certificate จากฝรั่งเศส ใช้ล้างผลิตภัณฑ์สำหรับทารกหรือเด็กได้ ขนาด 500 มิลลิลิตร ราคา 149 บาท สนใจสั่งซื้อสินค้าได้แล้ววันนี้ที่ Voice Plaza shop.voicetv.co.th
เบน Shapiro จัดพอดแคสต์ที่เป็นที่นิยมมากที่สุดในสหรัฐอเมริกาก็ว่าได้นะครับ เป็นผู้นำทางความคิดของฝ่ายอนุรักษ์นิยมใหม่ในสหรัฐนะครับ อนุรักษ์นิยมใหม่ในสหรัฐไม่ใช่อนุรักษ์นิยม โดยที่ต้องการที่จะไปมีสงครามที่อิรักหรืออัฟกานิสถาน มันไม่ใช่ neo conservative แบบนั้น neo conservative แบบเบน Shapiro เนี่ยเขาจะฉายภาพให้เห็น ว่าตกลงแล้วในโลกเนี่ยระบอบการปกครองอย่างใด และระบบเศรษฐกิจอย่างใดเนี่ยมีผลอย่างไรต่อสังคม และชีวิตของพลเมืองซึ่งใช้ชีวิตอยู่ในสังคมนั้นๆ ยกตัวอย่างในกรณีของสแกนดิเนเวียเนี่ยมีประเทศฟินแลนด์ ประเทศสวีเดน ประเทศนอร์เวย์ซึ่งจะถูกจัดลำดับ ว่าเป็นประเทศซึ่งประสบความสำเร็จในการให้การบริการด้านสวัสดิการจากภาครัฐที่มีคุณภาพที่สุดใช่ไหมฮะ Shapiro เขาก็ฉายภาพให้เห็นในบทความนี้ว่าตกลงแล้วเนี่ยประเทศต่างๆ เหล่านี้มันไม่ได้เป็นประเทศซึ่งใช้ระบบเศรษฐกิจแบบสังคมนิยม แต่ว่าเป็นระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยม ซึ่งได้เงินอย่างเยอะแยะมากมายจาก ทั้งนิติบุคคล รายใหญ่ รายกลาง รายเล็ก และบุคคลธรรมดาโดยทั่วไปที่ประกอบอาชีพ แล้วก็มีงานทำแล้วก็จ่ายภาษีในอัตราที่สูง คือมันไม่ใช่เศรษฐกิจระบบสังคมนิยมที่ work socialism เนี่ยมันไม่ใช่เรื่อง ที่สวีเดน ฟินแลนด์และนอร์เวย์เนี่ย สามารถถูกเล่าผ่านเลนส์ของระบบเศรษฐกิจนั้นได้ แปลความอีกรอบถ้าผมจะใช้ภาษาชาวบ้านก็คือว่า เวลาพูดถึงการให้บริการที่มีคุณภาพที่เป็นสวัสดิการจากรัฐของสวีเดน ฟินแลนด์และนอร์เวย์ตามที่เบน Shapiro เล่าเรื่องในบทความนี้ มันไม่ใช่การให้บริการจากภาครัฐที่ดี เพราะระบบเศรษฐกิจของเขาเป็นระบบสังคมนิยม มันไม่ใช่ socialism เศรษฐกิจในประเทศแถบสแกนดิเนเวียมันก็เป็นระบบทุนนิยมเนี่ยแหละ ความเป็นเสรีกลไกตลาดต่างๆเนี่ยมันก็มีมันไม่ใช่ไม่มี แต่บังเอิญเนี่ยนะฮะประเทศมีรายได้เยอะแล้วใช้รายได้เป็น ไม่เอาเงินไปหลง กับงบประมาณพร่ำเพรื่อในหน่วยงานของรัฐซึ่งไม่จำเป็น นั่นน่ะแหละพูดง่ายๆคือเรามีรัฐซึ่งใช้เงินเป็นในสแกนดิเนเวีย แล้วใช้เงินในการให้บริการสวัสดิการ กับประชาชน มันไม่ใช่ socialism มันไม่ใช่ socialism มันคือ democracy ซึ่งมัน care society ก็คือ social democrat Shapiro อธิบายประเด็นนี้นะน่าอ่านนะครับ มันไม่ใช่แค่ผมอธิบาย เมื่อกี้ผมอธิบายด้วย แต่ว่า Shapiro อธิบายเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ แต่ว่าผมช่วยอธิบายนะฮะแต่ถ้าคุณมีเวลาอ่านฉบับเต็มนะครับที่เขาเขียน แต่ว่าพูดถึงเรื่องราวทั้งหมดนี้นะฮะมันก็มี grievance industry อยู่ grievance คือความต้องการที่จะบ่นว่าโดนเหยียด โดนกลั่นแกล้ง โดนเลือกปฏิบัติ grievance คือมี something to grieve มีเรื่องซึ่งจะรู้สึกเศร้าโศก แล้วก็ต้องการที่จะให้มีการแก้ไขปัญหาในสังคม เพราะฉะนั้นในหลาย ๆ ประเทศและโดยเฉพาะยิ่งในสหรัฐอเมริกาเนี่ยสื่อกระแสหลักเนี่ยในอังกฤษด้วย ในยุโรปตะวันตกหลายประเทศเหมือนกันก็คือว่าสื่อกระแสหลักเนี่ยจะชูการเคลื่อนไหวภาคประชาสังคมที่ต่อสู้เพื่อสิทธิ์ แก้ปัญหาการถูกกดขี่ แก้ปัญหาการเลือกปฏิบัติการริดรอนสิทธิ์อะไรเงี้ยเหมือนกับนี่เป็นเรื่องซึ่งเป็นวาระแห่งยุคมีปัญหานี้ตลอดเวลา เอาจริง ๆ แล้วเนี่ยนะฮะใน grievance industry เนี่ย มันเต็มไปด้วยความพยายามในการปั่นหัวล้างสมองเยาวชนตั้งแต่เด็กตั้งแต่สมัยเรียนหนังสือ ให้มีความรู้สึกว่าระบบเศรษฐกิจและระบบการเมืองการปกครองในประเทศของตนเองนั้นมีปัญหา เด็กที่โตขึ้นมาในอังกฤษก็ชุมนุมต่อต้านผู้ซึ่งถืออำนาจในอังกฤษ เด็กซึ่งโตขึ้นมาในสหรัฐก็ชุมนุมต่อต้านผู้ซึ่งถืออำนาจในสหรัฐ ส่วนในประเทศที่มีประชาธิปไตยไปแล้วมีความเท่าเทียมและทัดเทียมกันเนี่ย ก็ชุมนุมต่อต้านบริษัทใหญ่ๆเพราะหาว่ามีการผูกขาด และต่อให้ไม่มีการผูกขาดก็จะชุมนุมต่อต้านหาว่าจ่ายภาษีน้อยไป อย่างที่ AOC ทำกับ Amazon หรืออย่างที่เกรตาอาจจะทำกับ Exxon นะ Grievance Industry มัน operate อย่างไรเนี่ย Quillette.com มีบทความซึ่งเขียนถึงอันนี้แนะนำให้อ่าน บทความนี้ Quillette.com เขียนบอกว่า against false privilege การสร้างวาทกรรมว่ามีกลุ่มบริษัทหรือกลุ่มคนที่มีสิทธิพิเศษตลอดเวลา แล้วทำให้คนอื่นไม่มีสิทธิ์ในการเข้าถึงอำนาจและเงินเนี่ยมันเป็นเพียงการสร้างวาทกรรม ซึ่งมีไว้ใช้ในการหลอกเด็กในประเทศ ซึ่งเอาจริง ๆ แล้วทั้งการเมืองการปกครองและเศรษฐกิจนั้น มีความเป็นธรรมเท่าเทียมกันสูง ทุกคนมีโอกาสไม่ใช่ไม่มี คือเอาง่ายๆแปลความว่าถ้าจะมีองค์กรภาคประชาสังคม ซึ่งอยู่ใน grievance industry ซึ่งอยากจะเคลื่อนไหวเพื่อลดความเหลื่อมล้ำหรือแสวงหาประชาธิปไตยนะพูดตามตรงฮะผมอยากจะแนะนำว่าให้องค์กรภาคประชาสังคมเหล่านั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในยุโรปหรือในอเมริกาตอนเหนือเนี่ย มาร่วมงานที่เมืองไทยดีกว่า เมืองไทยจะได้มีความเป็นประชาธิปไตยมากยิ่งขึ้น และมีความเหลื่อมล้ำลดน้อยลง ไอ้ปัญหาต่างๆที่ grievance industry บ่นในเมืองนอกเนี่ย ถ้ามาบ่นและร่วมแก้ในเมืองไทยเนี่ยเผลอๆเนี่ยนะฮะ อาจจะได้ประสิทธิผล ที่แสวงหาอยู่เนี่ยนะฮะ เร็วและมากกว่า พูดถึงการแสวงหาบทบาททางการเมืองนะครับ เรื่องราวของ Herschel Walker อดีตนักอเมริกันฟุตบอลชื่อดัง ในการเปลี่ยนบทบาทตนเอง แปลงร่างมาเป็นนักการเมืองของพรรค Republican เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่าย Republican เนี่ยนะฮะก็จะถูกตีตราหาเรื่องว่าเป็นพรรคซึ่งเหยียดคนดำซึ่งจริงๆไม่ใช่ วิธีการ label ใส่ร้ายป้ายสีพรรค Republican ซึ่งกระทำโดยพรรคเดโมแครตประชาธิปัตย์ของสหรัฐเนี่ยนะฮะ ก็คือใส่ร้ายป้ายสีว่า Republican เนี่ยนะฮะใช้คนดำไม่ได้ต้องการช่วยเหลือจริงๆ จริง ๆ แล้วมันตรงกันข้าม Republican ก็มีสมาชิกพรรคและคนซึ่งลงสมัครเป็นนักการเมืองเยอะแยะมากมายที่เป็นคนผิวสี พวกพรรค Republican เนี่ยเขาให้โอกาสคนผิวสี เช่นเดียวกันกับการที่เขาให้โอกาส คนทุกสีผิว Herschel Walker มาลงการเมืองเนี่ยตามที่บทความนี้เขียนถึงเขาเนี่ยนะฮะก็ดึงมาจากคุณเดียวกันเนี่ยกลายเป็นเรื่องราวซึ่งเขาเจอกับ fiasco from football to fiasco มาเล่นการเมืองก็โดนแฉโอ้ยเจ้าชู้ จีบคนนู้นจีบคนนี้ ไปมีบุตรนอกสมรส ที่นู่นที่นี่โดนแฉเรื่องส่วนตัวเยอะแล้วไปมาก็โดนคนผิวดำกันเอง ซึ่งเป็นสายซึ่งเชียร์เดโมแครตเนี่ยแสดงความไม่พอใจแล้วก็ออกมากล่าวหาว่า Herschel Walker เนี่ยยอมให้ตนเองโดนใช้โดย Republican แล้วก็มีการกล่าวหากันว่า Republican ไม่ได้ช่วยเหลือตั้งใจช่วยเหลือคนดำจริงๆหรอก ทำไม Herschel Walker ยอมไปช่วยเหลือพรรค Republican แบบนั้น ตื่นได้แล้ว ก็กระบวนการการใส่ร้ายป้ายสีในลักษณะนี้รวมทั้งการหาประเด็นเรื่องส่วนตัวขุดคุ้ยขึ้นมาแฉเนี่ยมันทำให้การเข้ามาเป็นสมาชิกและเป็นแคนดิเดต นักการเมืองคนสำคัญในระดับมลรัฐของ Herschel Walker ซึ่งเป็นอดีตนักอเมริกันฟุตบอลชื่อดังนะครับ ดังระดับสุดๆเลยนะฮะ เป็น Hall of Fame ตัวท็อปนะฮะ ทำให้ชีวิตมันไม่ค่อยราบรื่นนะฮะ From football to fiasco เจอศึกอะไรบ้างวิบากกรรมเต็มๆที่ Herschel Walker เจอ ลองอ่านได้นะครับในบทความนี้นะครับ เอาละ ทิ้งท้ายรายการนะครับด้วยเรื่องซึ่งอาจจะสำคัญที่สุด เปรียบเทียบกับทุกประเด็นซึ่งพูดถึงในรายการในวันนี้ นั่นก็คือเรื่องของสุขภาพ และเรื่องของสุขภาพนี้เป็นข่าวดีสำหรับคนซึ่งป่วยเป็นเอดส์เป็น HIV ติดเชื้อ HIV มา ยังไม่ได้เป็นเอดส์ขั้นสูงสุด แต่ว่ามีโอกาสหายใช่หรือไม่ ถ้าเป็นเมื่อก่อนคำตอบคือไม่ใช่ ติดแล้วติดเลยไม่มีวันดีขึ้นได้ ยกเว้นซะว่ากินยาอย่างต่อเนื่องมีแอนตี้ไวรัลต่อเนื่องอย่างเมจิกจอห์นสัน แต่ถ้าคำตอบในปัจจุบันจะบอกว่ามีคนซึ่งติดเชื้อ HIV แล้วจู่ๆไวรัสหายไปเนี่ยพูดได้ไหม พูดได้ฮะ มันเกิดขึ้นแล้วฮะ ในรายงานชิ้นนี้ใน BBC ไทยเนี่ยเขาพูดถึงคนคนนี้เป็นคนที่ 4 นะครับ ไม่เอ่ยนาม มนุษย์มันอาจจะมีมากกว่า4คนแล้วนะฮะเอาจริงๆถึงเวลานี้นะมันมีเยอะกว่านี้แต่ว่าอาจจะไม่ได้มีการพูดถึง มนุษย์คนที่4ของโลกที่เหมือนหายป่วยจากเชื้อ HIV เขาหายอะแหละ เขาหายแล้วไม่เจอเชื้อแล้วแล้วก็ไม่เป็นไร เรื่องราวของเขาตามที่ได้รับการเล่าสู่กันฟังใน BBC ไทยมาเนี่ยผมจะอ่านน่าสนใจมาก ชายคนนี้ใช้ชีวิตร่วมกับเชื้อ HIV มานานหลายสิบปีมีอาการเหมือนหายป่วยแล้วก็ปลอดเชื้อถือว่าเป็นมนุษย์คนที่4ของโลกที่รักษาจนถึงจุดเหมือนจะหายไวรัส ที่นำไปสู่โรคเอดส์ได้สำเร็จ ชายผู้ไม่ประสงค์ออกนามคนนี้มีอายุ 66 ปีติดเชื้อไวรัส HIV มาตั้งแต่ปี 1988 โดยเขาได้รับการปลูกถ่ายไขกระดูกเพื่อรักษาโรคลูคีเมียหรือโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวจากผู้ซึ่งให้บริจาคที่มีภูมิต้านทานเชื้อ HIV อย่าถามผมนะครับว่าผู้ให้บริจาคเนี่ยมีภูมิต้านทานเชื้อ HIV ได้ยังไงนะฮะแต่ว่าคนนี้โชคดีมากได้รับเลือดบริจาคจากผู้ซึ่งมีภูมิต้านทาน HIV พอรับบริจาคมาเพื่อแก้ไขปัญหาลูคีเมียที่เป็นอยู่เนี่ยก็คือมะเร็งเม็ดเลือดขาวเนี่ย ปรากฏว่า จู่ๆเนี่ยนะฮะเขาก็ตรวจไม่พบไวรัส แถลงการของโรงพยาบาลในแคลิฟอร์เนียกล่าวถึงคำพูดของชายวัย 66 ปีคนนี้ว่าตอนที่ผมได้รับวินิจฉัยว่าติดเชื้อ HIV ในปี 1988 ผมก็คิดเหมือนคนอื่นนั่นแหละว่า มันเหมือนโทษประหาร ใช่ไหม มันก็เหมือนโทษประหารเนี่ยสมัยก่อนเวลาติดเชื้อมันรู้สึกว่าทุกอย่างจบใช่ไหมสมัยนี้ก็ยังเป็นเช่นนั้นนะฮะสำหรับคนที่ไปตรวจมันก็กลัวว่าตรวจแล้วจะเจอ คราวนี้เขาบอกว่าเขาไม่เคยคิดเลยว่าจะได้อยู่จนถึงวันที่ไม่มีเชื้อ HIV อีกแล้ว เขาพร้อมเสริมว่าเพื่อนของเขาหลายคนได้เสียชีวิตจากเชื้อ HIV ในช่วงก่อนที่จะค้นพบการรักษาอาการติดเชื้อ HIV ที่เรียกว่ายาต้านเรโทรไวรัส ซึ่งช่วยให้ผู้ติดเชื้อ HIV มีอายุขัยเกือบเท่ามนุษย์ทั่วไป การปลอดเชื้อ HIV ของชายคนนี้ยังถือว่าเป็นเรื่องบังเอิญเพราะเขาได้รับการปลูกถ่ายไขกระดูกเพื่อรักษาโรคลูคีเมียที่เขาได้รับวินิจฉัยว่าป่วยตอนอายุ 63 โดยแพทย์ตัดสินใจว่าเขาจำเป็นต้องได้รับการปลูกถ่ายไขกระดูกแต่เป็นเรื่องบังเอิญอีกเช่นกันที่ผู้บริจาคไขกระดูกให้เนี่ยมีภูมิต้านทานเชื้อ HIV ผมก็ยังมีคำถามอยู่ว่าทำไมผู้ซึ่งบริจาคไขกระดูกให้เนี่ยมีภูมิต้านทานเนี่ยนะ ผู้มีภูมิต้านทานเชื้อ HIV คือผู้ที่มีโปรตีน CCR5 ที่กลายพันธุ์จนต้านทานการรุกรานของเชื้อ HIV เข้ามาในเม็ดเลือดขาวในร่างกายได้อันนี้อาจจะเป็นปมซึ่งทำให้มีการวิจัยต่อเนื่องนะฮะว่าเราจะสร้างโปรตีน CCR5 ได้ยังไง CCR5 เนี่ยนะฮะ ภายหลังการปลูกถ่ายไขกระดูกทางโรงพยาบาลที่แคลิฟอร์เนียเขาเฝ้าติดตามอาการของชายคนนี้อย่างใกล้ชิดจนถึงจุดที่ตรวจไม่พบเชื้อ HIV ในร่างกายของเขาอีกเลยโดยอาการป่วยจากเชื้อ HIV ได้บรรเทาลงต่อเนื่องนานถึง17 เดือน 2 ปีครึ่งนะฮะ ทางโรงพยาบาลเขาบอกตื่นเต้นที่ได้บอกข่าวดีกับคนคนนี้เชื้อ HIV หายไปแล้วเขาไม่จำเป็นต้องรับยาต้านเชื้อ HIV หรือ antiviral อีกต่อไปหรือ antiretroviral อีกต่อไป หลังต้องรับยาตัวนี้มานานถึง30 ปี แพทย์โรคติดต่อที่โรงพยาบาล City of Hope นะครับเข้าใจว่านี้อยู่ในใช่แล้วในสหรัฐนะครับในแคลิฟอร์เนียนะฮะ สำหรับผู้ที่หายป่วยเชื้อ HIV ในประวัติศาสตร์คนแรกคือทิโมธี เรย์ บราวน์ในปี 2011 นับจากนั้นมีกรณีผู้หายป่วยและมีอาการเหมือนหายป่วยเกิดขึ้น 3 คน แต่ผู้ป่วยของโรงพยาบาล City of Hope แห่งนี้ถือว่าเป็นผู้ป่วยอายุมากที่สุด 66 ปี ที่อยู่กับเชื้อ HIV มานานที่สุดก็คือ 30 ปี การปลูกถ่ายไขกระดูกจากผู้ที่มีภูมิต้านทานเชื้อ HIV ถือว่า มัน ไม่ได้เป็นการปฏิวัติแนวทางการรักษาให้กับคนอีก 38 ล้านคนทั่วโลกที่อยู่ร่วมกับเชื้อ HIV เพราะว่ากระบวนการมันซับซ้อนปลูกถ่ายไขกระดูกเนี่ยและมีผลข้างเคียงสูงคือมันแทบจะไม่คุ้มที่จะทำมันไม่ถือว่าเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมสำหรับผู้ติดเชื้อ HIV ส่วนใหญ่แต่นักวิจัยเขากำลังตรวจสอบการบำบัดยีนในส่วนของโปรตีน CCR5 เพื่อเป็นแนวทางรักษาที่อาจจะได้ผลในอนาคตแนวทางการรักษายังถือว่าเป็นจอกศักดิ์สิทธิ์ของการวิจัยเชื้อ HIV หรืออีกความหมายหนึ่งคือแนวทางรักษาที่ได้ผลเป็นวงกว้างยังเป็นสิ่งที่นักวิจัยทุกคนแสวงหาอยู่แต่เคสผู้ที่หายป่วยที่เกิดขึ้นรายนี้เป็นความหวังให้กับคนที่อยู่ร่วมกับเชื้อ HIV และแรงบันดาลใจต่อวงการวิทยาศาสตร์ เคล็ดลับในที่นี้คืออะไรถ้ากลับมาที่เคล็ดลับในที่นี้คือ CCR5 ซึ่งทำให้คนนี้เนี่ยมาถึงจุดที่เขาไม่ต้องใช้ยา anti retroviral of any kind at all มันเป็นข่าวซึ่งดีมากนะครับแต่ว่ามันไม่ได้แปลว่าคนอื่นจะโชคดีอย่างคนคนนี้ และนั่นก็คือรายการ The Daily Dose โลกการเมืองนะครับในคืนวันนี้เราพบกันอีกครั้งนะครับในคืนวันหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เข้าสู่ช่วงเวลาของ Voice Plaza แล้วนะครับ ที่พวกเรานั้นจะนำสินค้าที่ดีมีคุณภาพนำมาเสนอกับท่านผู้ชม